สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ B-MED Channel Thailand จะมาคุยกันในเรื่องของประโยชน์ของการใช้ถุงมือยางค่ะ ประโยชน์ของการใช้ถุงมือยางนะคะ เป็นที่รู้กันค่ะว่าการใช้ถุงมือยางเหมาะสำหรับ ป้องกันสิ่ง สกปรกจากสิ่งปฏิกูลต่างๆ ช่วยป้องกันเชื้อโรคจากการหยิบจับสิ่งของ และช่วยป้องกันการบาดเจ็บของนิ้วและมือนะคะ นี่คือประโยชน์ของถุงมือยางค่ะ แต่สำหรับประโยชน์นั้นจะมีแบ่งออกเป็นประเภทนะคะ ก็คือประเภทที่ป้องกันสารเคมี ประเภทป้องกันสิ่งสกปรก และสำหรับประเภทใช้ในอุตสาหกรรมอาหาร และใช้ในอุตสาหกรรมทางด้านการแพทย์ค่ะ เรามาขยายในเรื่องของอุตสาหกรรมด้านการแพทย์นะคะ ถุงมือยางที่ใช้ทางด้านการแพทย์แบ่งออกเป็นสองชนิดค่ะ คือถุงมือยางที่ใช้ในงานผ่าตัด ก็จะมีลักษณะยาวและบาง มีลักษณะเนื้อเหนียวยาวถึงข้อศอก มีความแข็งแรงและต้องผ่านการฆ่าเชื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณภาพของยางจะต้องเป็นคุณภาพสูง ชนิดที่สองก็คือถุงมือยางที่ใช้ในงานผ่าตัดทั่วไปค่ะ ผ่าตัดทั่วไปนี้ก็คือตรวจโรคนะคะ การตรวจโรคในที่นี้จะใช้เป็นถุงมือลักษณะแบบสั้นค่ะ ไม่ระบุว่าเป็นข้างซ้ายหรือขวา การสวมถุงมือ เราทำได้โดยการ ขยายเนื้อของยางนะคะ ซึ่งมีความยืดหยุ่นได้ค่อนข้างสูงค่ะ และประโยชน์ของถุงมือที่เราใช้กันทั่วไปก็คือ ความยืดหยุ่นของยางนี้สามารถแบ่งออกมาเป็นส่วนของขนาดยางที่เรียกในถุงมือว่า S M และ L นะคะ การใช้ถุงมือไซส์ของมือผู้ใช้ก็คือมือเล็ก มือกลาง มือใหญ่ค่ะ และสิ่งที่สำคัญของการใส่ถุงมือก็คือจะต้อง ลดเรื่องของการสวมเครื่องประดับนะคะ เพื่อป้องกันการขีดข่วนและทำให้เกิด รอยฉีกขาดของถุงมือค่ะ ตัวถุงมือนี้จะมีประโยชน์ในเรื่องของการ ลด การติดเชื้อ ป้องกันสิ่งสกปรก ช่วยลดการบาดเจ็บของนิ้วและมืออย่างที่บอกนะคะ เพราะฉะนั้นความสำคัญของการใช้ถุงมือตอนนี้ก็ต้องให้ความสำคัญพอๆกับการใช้หน้ากากเพื่อป้องกันการติดเชื้อนะคะ และสำหรับผู้ที่จะใช้ถุงมือโดยทั่วๆไปนะคะ การใช้ถุงมือสะดวกสั่งซื้อได้ง่าย และหาซื้อได้ตามร้านขายเครื่องมือแพทย์และครุภัณฑ์ทั่วๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ด้วยความปรารถนาดีจาก B-MED Shop สาขาสุราษฎร์ธานี ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ส่งใจถึงใจ รับรู้ด้วยการให้ สุขใจกับการให้ที่ยิ่งใหญ่ น้ำใจเล็กๆแลกรอยยิ้มที่สดใส มีคุณค่าทั้งจิตใจ กับเวลาที่ได้แบ่งปัน